ไม่ได้ นั้นตรงศูนย์หรือยังครับ ตู้น้ำหนัก4 กิโล
ครับ
อันนี้ติดสติ๊กเกอร์ได้เลย
ร้านนี้ ท่านผู้สื่อข่าว
ครับ
โอเค
แล้ววางตู้น้ำหนัก4 กิโล
โอ้อันนี้ก็เป๊ะอีกอะ มาตรฐาน GI ก็คือ ความบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มาตรฐานเราเท่าไหร่
9 ถึง 16 ค่ะ อันนี้สูงสุดเลยค่ะ 16 ค่ะ
ว้าว
ปีนี้
จะแพ็คละ100ค่ะ แล้วก็มีแบบกระท้อนอัดเม็ดค่ะ ลองชิมอัดเม็ดด้วยก็ได้นะคะ
ติดลูกไหนแล้วลูกนั้นห้ามขายใช่ไหมต้องโชว์ไว้ตลอดไป
ก็เหมือนของเราไง เท่ากัน อันนี้เก่งเลย
รู้ครับเกียง
อันนู้นผ่าน
ไม่ใช่สวนนั้นที่เราไปทำข่าวนะเขาเก็บ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าผ่าน มีความปลอดภัย ยกนิ้วให้ ใครกินของร้านนี้ปลอดภัย ถือว่าผ่าน
เครื่องตั้งเครื่องตรง
โอเค
4 1 2 3 4 4 1 2 2 1 2 3 4 5 1 2 3 check 1 2
ไม่ครับ มีชื่อร้านครับไม่ต้องกลัวครับไม่โกหกไม่หลอกครับ ยังไงก็เชิญครับ
ถ้ามีความปลอดภัยเราจึงมอบธงให้ท่าน
ลูกชิ้นหมูจัมโบ้นครปฐมน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ 25 บาทเชิญด้านนี้หมูจัมโบ้นครปฐมน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ 25 บาทเชิญด้านนี้ค่ะ